สวัสดีค่ะ ช่อง Krittiya นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง งานเช้านะคะ เป็นเจ้าภาพเป็นแม่เจ้าบ่าว แม่เจ้าสาว งานเช้า จะแต่งตัวแบบไหนดีนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้ทำห้องเสื้อมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบหก ปีนะคะ ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ เผื่อท่านใดมีความกังวล หรือคิดว่าจะแต่งตัวแบบไหน ในงานสำคัญเช่นนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเช้านะคะ งานเช้า อาจจะเป็นพิธีงานเช้าโดยมีพิธีรดน้ำสังนะคะ ถ้าเป็นงานพิธีเช่นนี้ ว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเนื้อผ้า ว่าจะเป็นผ้าอะไร หรือสีของชุดนะคะ หรือแบบของชุด หรือจะขึ้นอยู่ที่สถานที่จัดงานด้วยนะคะ อาจจะเป็นสถานที่จัดงานที่โรงแรม หรือจะเป็นงานจัดงานที่สโมสร หรือเป็นห้องจัดงานสำหรับงานแต่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใด แต่ยังไงหลายๆท่านก็คงอยากจะต้องแต่งตัวสวยๆ ให้เหมาะสมกับการเป็นเจ้าภาพ แล้วก็เป็นงานสำคัญนะคะ ท่านใดมีคำแนะนำนะคะ หรือจะเสนอแนะเข้ามา หรือจะมีคอมเมนต์ ก็เชิญคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เป็นเจ้าภาพนะคะ งานเช้า อาจจะเป็นผ้าไทยหรือเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมไทยก็ได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความเป็นไทยๆสำหรับงานพิธีมงคลสมรสมีการรดน้ำด้วยนะคะ เราใช้ผ้าไหมไทย ผ้าไหมไทยมีหลายแบบเลยนะคะ อย่างชุดที่โชว์ให้เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งตัด ตัวเสื้อเป็นลูกไม้นะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ส่วนกระโปรงจะเป็นลักษณะผ้าถุงสำเร็จนะคะ เป็นผ้ายก ผ้ายกใหญ่ของลำพูนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสไตล์ชุดไทย เป็นพิธีงานเช้า หรือจะเป็นผ้าไหมทั้งชุดก็ได้เช่นกันนะคะ แต่บางท่านอาจจะได้อะไรที่มันดู อยากได้อะไรที่ดูทันสมัยอีกสักนิดนึง อาจจะเป็นกึ่งๆชุดราตรีได้นะคะ ก็แนะนำให้เป็นชุดยาวดีกว่า จะได้เหมาะสมกับการเป็นเจ้าภาพ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นงานเล็กๆ หรือเป็นงานกันเอง หรือเป็นงานจัดที่บ้านตอนเช้า แต่ยังไงถ้า ให้เหมาะสมให้ดูดี แล้วก็ให้มีความหรูหรา ก็จะเป็นชุดยาวนะคะ จะเหมาะสมกว่า ส่วนสีนะคะ สีสันแล้วแต่แต่ละท่านชอบได้เลยนะคะ ชอบโทนสีแบบไหน สีอ่อน สีเข้มอยู่ที่ธีมงานเช่นกันนะคะ ส่วนแบบ แบบก็เลือกตามที่เราชอบ ตามบุคลิกที่เรา ที่เป็นตัวเรา สวมใส่แล้วมีความมั่นใจในการสวมใส่นะคะ หลายๆท่านคิดว่าไม่ต้องสวยมาก เดี๋ยวจะสวยเกินกว่าเจ้าสาว ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เจ้าสาวก็คือเจ้าสาว เจ้าสาวเขาสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องแต่งตัวให้สวย แล้วแขกที่จะมางาน แขกทุกคนก็อยากจะแต่งตัวสวย เพราะฉะนั้น เจ้าภาพไม่ต้องกลัวว่าจะสวยเกินไปนะคะ แต่งให้สวยได้เลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้มีรูปหรือรูปแบบชุดมาให้มาให้ชมกันนะคะ พอดียังไม่สะดวกเลยนะคะ ก็เลยมาพูดคุยกันก่อน เล็กๆน้อยๆนะคะ บางท่านอาจจะกลัวว่า ไม่อยากแลดูเป็นผู้ใหญ่ไป ไม่อยากจะใส่เป็นผ้าถุงสำเร็จ นะคะ แต่ว่าอยากใช้ผ้าไทย ผ้าไทยก็สามารถที่จะตัดออกมาให้เป็นแบบสมัยใหม่ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผ้าถุงสำเร็จ ออกแบบให้เก๋ให้ทันสมัย ท่านใด ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบไหน อยากจะได้ไอเดียนะคะ เชิญเข้าไปดูในช่อง Krittiya ได้เลยนะคะ ช่องของเราเนี่ยค่ะ มีแบบชุดสวยๆมากมายเลยนะคะ ให้ชม ชมเป็นไอเดียนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้า จะมีรูปแบบสวยๆมาให้ชมนะคะ วันนี้ทดลองไลฟ์กันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ถนนโล่งมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่วันเสาร์นะคะ ปกติแล้วรถรถหน้าลานนี่จะเยอะมากเลย ตอนวันนี้ถนนเงียบมากเลยนะคะ สงสัยจะออกต่างจังหวัดกัน ท่านใดมีคอมเมนต์นะคะ หรืออยากจะแสดงความคิดเห็นหรือมีคำแนะนำใดๆ เชิญได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านใดเข้ามารับชมย้อนหลัง ก็ฝากช่อง Krittiya ด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูชมแบบเสื้อนิดนึงค่ะ แบบเสื้อของชุดนี้เป็นชุดผ้าไทยนะคะ เป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ตกแต่งที่ตัวเสื้อนะคะ นะคะ เป็นลูกไม้ แล้วก็ตกแต่งเชิง แล้วมีพระแก้วตกแต่ง เพื่อให้ดูหวานแล้วก็น่ารักนะคะ แขนเสื้อ แขนเสื้อไม่พองมาก จริงๆชุดที่มาโชว์นี้คือลูกค้าสวมใส่ไปแล้วนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่ใส่เราจะไม่ไม่ ไม่กล้าเอามาลงนะคะ เพราะว่าเกรงใจ ต้องให้ลูกค้าได้ใส่ก่อนนะคะ แล้วก็ลูกไม้นี้ เป็นลูกไม้เกาหลีนะคะ ไม่ใช่ฝรั่งเศสนะคะ ผ้าถุงเป็นผ้าไหมยกใหญ่ ลายสวยมากเลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า เป็นสอดดิ้นนะคะ เป็นสอดดิ้นทอง สีทองระเรื่อระเรื่อทองใสๆนะคะ เป็นทอง ผสมเงินเล็กนิดๆนะคะ การทอสวยมาก แต่ของจริงสวยมากเลยนะคะ แต่กล้องส่องไปแล้วแสงสีจะเพี้ยนนิดนึงค่ะ ตัวเสื้อ เราตกแต่งนะคะ แล้วช่วงคอก็จะมีตกแต่งลูกไม้ดอกมาติดที่ตรงคอด้วยนะคะ ช่วงบนจะโปร่งนิดนึง เราก็จะซับด้วยตะข่าย เนื้อนิ่มเพื่อที่จะไม่ระคายผิวนะคะ ตรงแขน แขนก็ลูกค้าไม่ชอบพองมากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเสื้อตัวนี้เป็นแขนพอง ลูกค้าใส่ไปแล้วแต่ว่า บอกว่าใส่แล้วอ้วน คนทักแล้วอ้วนนะคะ ก็เลยมาแก้ไขให้ แต่เราก็ยังดูแลนะคะ เราดูแลเราใส่ใจ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนชอบแบบไหน ตัดชุดกับเราก็ต้องแจ้งได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าภาพงานเช้าได้เลยนะคะ เป็นงานเช้า อาจจะ ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นงานเช้าได้เลยค่ะ อยากจะดูแบบชุดสวยๆไว้เป็นไอเดียเชิญเลยนะคะ เชิญดูในช่อง Krittiya ได้เลยนะคะ จะมีชุดแบบของแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาว แล้วก็ชุดทำงานชุดผ้าไหมมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆในการตัดเย็บ แล้วก็แหล่งซื้อผ้า การเลือกซื้อผ้า เดี๋ยวเราจะมีคลิปนำเสนอนะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ในการทำช่อง Krittiya ขึ้นมานี้ จริงๆแล้วเป็นของห้องเสื้อกฤติยา ก็ไม่ได้คิดว่าจะโฆษณาเพียงแต่ว่าอยากจะเก็บช่องไว้ให้มีรูปแบบไว้ให้ชมกันนะคะ แต่ทีนี้ว่า ก็เลยทำคลิปมาเรื่อยๆ ก็เลยเป็นที่รู้จักกันมานะคะ ลูกค้าหลายๆท่านค่ะ ตามมาจาก YouTube นะคะ มาที่ห้องเสื้อกฤติยา แล้วก็ชื่นชอบในรูปแบบ แล้วก็เข้ามาสั่งตัดชุดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงงานมงคลนะคะ ชุดเจ้าภาพเยอะมาก ชุดแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาว เยอะมาก ส่วนการสั่งตัดของห้องเสื้อกฤติยาก็คือสั่งตัดแล้วก็นัดรับตรงเวลานะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพในวันสำคัญเช่นนี้นะคะ ดูแบบเลือกแบบค่อยๆดู ดูที่เราชอบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหรูไป ใส่ให้สวยเลยค่ะ เป็นวันสำคัญจริงๆนะคะนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้ แล้วก็ตกแต่งลูกไม้ได้ หรือจะเป็นผ้าไหมทั้งชุด แต่ชุดนี้พอดีลูกค้ายัง อีกชุดหนึ่งลูกค้ายังไม่มารับนะคะ ก็ขอสงวนไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้าใส่แล้ว โชว์ได้นะคะขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ตอนนี้ก็ฝึกและทดลองไลฟ์ผ่าน Facebook ผ่าน ไม่ใช่ Facebook ค่ะ ขออภัย ผ่าน YouTube ค่ะ Facebook ของเราก็มีเพจห้องเสื้อกฤติยานะคะ ไปรับชมได้นะคะ ท่านใดเข้ามาชมย้อนหลังนะคะ มีอะไรแนะนำช่อง Krittiya ก็ฝากแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ หรือว่ามีคำถามใดเกี่ยวกับการแต่งตัว การตัดชุด หรืออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับ การตัดชุด การเลือกซื้อผ้านะคะ ส่งคำถามได้มาเลยได้เลยนะคะ ยินดีตอบค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ช่องแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ สามารถส่งคำถามได้มาเลยนะคะ หลายๆท่านอาจจะอยากจะถามว่าถ้าตัดชุดนี้ราคาจะเท่าไหร่ ส่งเข้าไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันไลฟ์ครั้งหน้านะคะ อาจจะเป็นไลฟ์ ให้ดูการไปซื้อผ้า ซื้อผ้าไหม ช้อปปิ้ง แหล่งช้อปปิ้งต่างๆของการซื้อผ้านะคะ เจอกันไลฟ์ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ